ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับตั้ม เอช ดี นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอา วันนี้ผมก็จะแย่งรหัสของ SKYZZZ มานะฮะ อ่ามาดูกันว่าผมจะเล่นอะไร ไปเริ่มเล่นกันเลย ก็ขออภัยที่การเงียบเอ้ยก็ขออภัยที่เงียบด้วยนะครับ วันดี อยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครอยู่ โอ้มาแล้ว เออชิบหายแล้ว อือฮือตาย เพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลย ยิงมัน ดาวหนึ่งตัว ยิงมันยิงมันมัน ก็ขอโทษด้วยในการ โอ้สุดยอดมากเลยต่อยหัวนะต่อยหัวเข้า โคตรเทพ เปิดซื้อ เมื่อกี้ผมตายมีคนกวนนะครับยุงนะครับยุงกวน <laughs> พอดีคัน เอาง่ายมาคันมาเลยมายี่สิบปี หรือว่าห้าเดือน <laughs> เฮ้ยเพื่อนปั๊มยายังไงเนี่ยอ้าวชิบหายตายหมดเลย โอ้ยเหี้ยโคตรโปรเลย ผมชอบมากเลยทีเรามีเพื่อนโปร เปิดเราไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอไปกูไอ้ขอไปป่วนกัน เดี๋ยวไปเต้นโชว์ <laughs> เหมือนเรามาทำให้เพื่อนเราแรงรถนะเนี่ย ซี วี สี่ เล่นแรงซะด้วย เออขอโทษครับ โทษครับยุ่ง อืมคือเรามาเกียนนะฮะ <laughs> เราไม่ได้มาช่วยเพื่อนนะเรามาเกียน ยิงมันยิงมัน เหมือนตอนนี้เพื่อนแบกเรานะ <laughs> เหมือนเราเหมือนเราไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย อ้าวเพื่อน ทำไมทำทำไมทำอย่างนั้นล่ะ โอ้แมวสุดยอดมากเลย เออ จบ มันโปรมาจริงเข้าหัวกระจอก <laughs> เฮ้ย ลูกซองมาแล้ว แล้วชิบหายแล้ว เพื่อนช่วยตอนเพื่อนช่วยช่วยช่วยกูก่อนช่วยกูช่วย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  ยิงมันสิ ยิงมัน เออ เออเรียบร้อย แตะตาย ว้าวเพื่อนเรานั่งปั๊มยาตรงนี้ ส่งกันไอ้ส่งกำลังใจไปให้หน่อย ชูบืนชูบืนเออชิบหายเพื่อนตายห่าหมดละ แล้วนายคนเดียวแล้วเพื่อน โอ้แป๊บเดียวห้านาทีแล้วนะ แต่ในเกมแค่แต่ในเกมเพิ่งถึงนาทีเองนะ เรียบร้อย เออเราปืนนี้มาเล่นดีกว่า อ่านที่ถนัดอ้าวจังหวะนี้นะครับหนึ่งต่อหนึ่ง เอาแล้ว หนึ่งต่อหนึ่ง สักพักเพื่อนเขา เอ เอฟ เค นะ โอ้ย เอาเพื่อนเขาอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนผมหาเอ้ยเพื่อนผมมองหาใหญ่เลยนะ ผมว่าฝั่งนู้นน่าจะโปรนะ ว่าไงโปรจริงด้วย โล เราก็สนได้ไง โปรเห็นไหมมันโปร หรือว่าเรากากวะ <laughs> โอ้โห แรงโกงเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณคุณนะเนี่ยเมื่อกี้คนเมื่อกี้เพื่อนใช่เพื่อนใช่เพื่อนผมเอ้ยใช่เพื่อนของเพื่อนผมมันเนี่ย ไม่ถนัดเลยอ่ะบอกผมแบบนี้ มันไม่ถนัดเลยจริงๆอยู่กับเพื่อนดีกว่า <laughs> อยู่กับเพื่อนดีกว่า แล้วไม่ห้าวอยู่กับเพื่อนดีกว่า โอ้ย โคตรร้อนเลย เออชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้โห
Enter to Bluetooth.
เอ้ยเชี่ยแล้ววะ ใครเปิดวะแล้วน่ะ
ทำไร
เอ้ยกูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไร